ความสมบูรณ์แบบ ชีวิตเราไม่สามารถสมบูรณ์แบบได้ตลอดเวลา หากเราต้องรอให้มีทุกอย่างพร้อมก่อน แล้วค่อยมีความสุข มันก็คงจะเป็นเรื่องยากที่จะเติมให้หัวใจดวงนี้ให้เต็ม โดยรู้ตัวและไม่รู้ตัวก็ตาม เราได้ตั้งกฎเกณฑ์การใช้ชีวิตเอาไว้ กฎเกณฑ์ที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัว กลัวว่าจะไม่เป็นที่รัก กลัวว่าจะดีไม่มากพอ กลัวว่าสิ่งที่มีจะไม่พอกับอนาคต เราขับเคลื่อนตัวเองด้วยความขาดแคลน เราพร่ำบอกกับตัวเองว่า ฉันต้องมีให้มากกว่านี้ ฉันต้องสวยให้มากกว่านี้ ฉันต้องเก่งให้มากกว่านี้ หลายต่อหลายคนทำเพราะว่าต้องการเงินที่มากขึ้น การมีเงินที่มากขึ้นไม่ใช่เรื่องผิด เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำ เพียงแต่แรงขับเคลื่อนภายในต่างหากที่สำคัญมากกว่า อันที่จริงแล้ว เราสามารถตั้งเป้าหมายชีวิตด้วยมาตรฐานที่สูงได้ ด้วยการกำหนดเป้าหมายไปที่การส่งมอบคุณค่าที่ดีที่สุดของเราให้กับผู้อื่น และกำหนดกฎเกณฑ์ที่จะทำให้เรามีความสุขในรูปแบบที่ง่ายที่สุด ลองบอกกับตัวเองว่า เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ระลึกรู้ถึงลมหายใจ สติและความสงบนี้ได้เติมเต็มความสุขในใจฉันแล้ว เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ระลึกรู้ถึงลมหายใจ สติและความสงบนี้ได้เติมเต็มความสุขในใจฉันแล้ว เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ระลึกรู้ถึงลมหายใจ สติและความสงบนี้ได้เติมเต็มความสุขในใจฉันแล้ว ในขณะที่เราเตรียมตัวในการนั่งสมาธิด้วยกันนี้ เรามาใช้เวลาสักครู่ในการตั้งใจที่จะพิจารณาในความคิดของเรา ให้ความสุขที่จะสามารถเกิดขึ้นง่ายๆ ความสุขกับเรื่องง่ายๆ เป็นพลังที่จะขับเคลื่อนให้เรามีแรง มีพลังใจ ให้เราสามารถทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างเต็มศักยภาพของเรา ในตอนนี้เตรียมพร้อมที่จะเข้าไปในสมาธิ ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกสบายสบายและผ่อนคลาย และหลับตาลง เริ่มต้นด้วยการมีสติรู้อยู่ที่ลมหายใจ และเพียงแค่หายใจสบายสบาย หายใจช้าๆ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆ ในทุกๆลมหายใจเข้าออก อนุญาตให้ตัวคุณเองรู้สึกถึงความผ่อนคลายที่ลึกลงไป ในขณะที่คุณนั่งสมาธิอยู่นี้ คุณสามารถบอกกับตัวเองได้ว่า ความสุขเป็นเรื่องที่ง่าย เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ระลึกรู้ถึงลมหายใจ สติและความสงบนี้ได้เติมเต็มความสุขในใจฉันแล้ว เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ระลึกรู้ถึงลมหายใจ สติและความสงบนี้ได้เติมเต็มความสุขในใจฉันแล้ว ใช้เวลาสั้นๆ ต่อจากนี้ สัก3 นาที ฝึกสมาธินี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะได้ยินเสียง ความตั้งใจในการใช้ชีวิตสำหรับวันนี้ ให้คุณลองบอกกับตัวเองว่า ฉันจะทำทุกอย่างเต็มศักยภาพที่ฉันมี คุณค่าของฉันคือคุณค่าที่ฉันได้ส่งมอบให้กับผู้อื่น ฉันจะทำทุกอย่างเต็มศักยภาพที่ฉันมี คุณค่าของฉันคือคุณค่าที่ฉันได้ส่งมอบให้กับผู้อื่น ฉันจะทำทุกอย่างเต็มศักยภาพที่ฉันมี คุณค่าของฉันคือคุณค่าที่ฉันได้ส่งมอบให้กับผู้อื่น Have a nice day.